ร้านเรามาร้านข้าวเม่าข้าวฟางข้าวเม่า
Don't care if it's not bright enough.
มีทั้งเค้ก ครีม Coffee House บรรยากาศร่มรื่นดีมาก สไตล์สวนสวน โซนนี้เป็นโซนน้ำตก
ไอ้ตรงโซนนั้นถ้าเกิดมันปลูกทำบัวใหญ่นะผมชมบัวแล้วยังสวยเลย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ข้าวยังไม่ลง
One, two. โอเค
ได้ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอย่างอื่นมากินก็ได้
เดี๋ยวจะให้ดูเมนูหน้าตาเมนูอาหาร ข้าวเม่าข้าวฟ่างเมนู จางแก้ว อาหารหลากหลาย มียำต้ม นึ่ง โอเคนะคะ